นางโสภีอายุ 60 ปี พนักงานร้านนวดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชา พร้อมกับลูกสาวเดินทางมาพบกับรองสารวัตรสอบสวนที่สภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรี เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ทำให้ตัวเองเสียหาย หลังถูกลูกค้ากล่าวหาว่าขโมยทองคำจำนวน 5 บาท มูลค่ารวมกว่า 300,000 บาท เมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมา ก่อนจะพบว่าลูกค้านั้นลืมทองคำไว้ที่บ้านนะคะ ลูกสาวของผู้เสียหายเล่าค่ะว่าเมื่อวันเกิดเหตุแม่ได้ถูกทางลูกค้าพูดจาดูถูกเหยียดหยามและข่มขู่พร้อมบอกให้นำทองมาคืนโดยแม่ยืนยันว่าไม่ได้เอาไปทางผู้กล่าวหาได้แจ้งความไว้หลังจากผ่านไปเพียงแค่คืนเดียวลูกค้าก็โทรกลับมาบอกว่าพบทองแล้วทองอยู่ที่บ้านพร้อมกับนำกระเช้ามาขอโทษ ทางผู้เสียหายจึงนำกระเช้ามามอบให้กับทางตำรวจนะคะเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนว่าไม่ยินยอมรับคำขอโทษเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำเอาไว้ในเบื้องต้นและรับแจ้งความเอาไว้แล้วโดยหลังจากนี้ค่ะจะเชิญตัวทางทุกคู่กรณีเข้ามาทำการสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ